นี่ครับตอนนี้ท่านผู้ชมก่อนอื่นเนี่ยเราจะหลุมเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับไข่ยัดไส้ฮะท่านผู้ชม แต่ว่า ในบทภาษาไอ้ไม่ใช่ภาษาโบราณ สมัยโบราณเนี่ย
อ่า
เขาจะทำเป็นเหมือนตะข่ายอ่ะเห็นไหม ทำเป็นเส้นๆอ่า
อ๋อที่ อ่าเส้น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 
แต่เนี่ยเราจะ modify นิดนึงคือปรับเปลี่ยนนิดนึงเป็นแบบว่าเป็น
อ่า หลุ่มทันสมัยขึ้นมานิดนึง
อ่าเป็นเหมือนกับไข่ห่อยัดไส้ประมาณนั้นนะออมเล็ตเฉยๆออมเล็ต
อ๋อ
อ่าใส่น้ำมันก่อนเลย อีกนิดนึงโอเค
โอเค
ครับก็ เราใช้น้ำมันที่ดีกับสุขภาพน้ำมันรำข้าวซึ่งมีความทนทาน
โอเค
กับความร้อนมากกว่า
อ่าฮะ
นะแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ สูตรเคล็ดลับของหลุมเนี่ยนะฮะจะเป็นกระเทียมรากผักชีกับเม็ดพริกไทยเนี่ยเราจะคล้ายๆกับตำตำเข้ากันเป็นอย่างนี้ฮะคล้ายๆกับ
เม็ดพริกไทย ออกมาเป็นอย่างนี้
พริกแกงเลียงอะไรประมาณนี้ที่มีมีพริกไทยเป็นหลัก
อ๋อ อืม
เสร็จแล้วเนี่ยเราจะผัดตอนนี้แล้วก็
โอ้โห กลิ่นมาแล้ว
กินออกกระเทียมพริกไทยนิดๆ
อืม โอ้โหช่วยกันบังใหญ่
พอได้แล้วคือกระเทียมเริ่มเหลืองนิดนึงแล้วฮะเราก็จะเอาเนี่ยฮะ หมูหมูสับเนี่ยก็จะใส่ลงไป
แล้วผัดหมูให้เข้ากับไอ้
อ่าใช่
เรื่องที่เราโขลกมานะ
ต้องครับนี่ครับท่านผู้ชมเรา
หมูเริ่ม
ผัดได้ประมาณนี้เราก็จะเอาหอมผัดลงไปเพราะมันจะ
อ่า
มีความกลมกล่อม ครับเสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสเราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะฮะแล้วก็ถ้าใช้มันละลายง่ายเนี่ยเราก็ คือต้องการน้ำปลาที่ดีนะฮะ แล้วก็น้ำปลาที่ดีเนี่ยจะมีลักษณะแบบเงางามเห็นไหมฮะแล้วจะมี ความหอมนวลซึ่งทำจากปลาสด
อืม
ดีกับสุขภาพเพราะว่าอย่างอื่นมันจะมีสารพิษพวกสารตกค้างน้อยมากเพราะว่าปลาสดกับปลาไม่สดเนี่ยมันต่างกันเยอะฮะ
อืม อืม
แล้วก็จะใส่
ปรุงรสลงไป
ใช้น้ำปลาของเราเนี่ยลงไป
อ๋อ
อ่า
หอมขึ้นมาในบัดดล
เสร็จแล้วเนี่ยเราจะใส่ ก็พีนัท หรือว่าเป็นถั่วฮะลงไปเลยเสร็จแล้วเราก็จะมีผักชีครับท่านผู้ชม
ถั่ว ถั่วขึ้นมาเลย
เนี่ยคล้ายๆเหมือนเป็นไส้มันแล้วเนี่ย เป็นไงใช้ได้เลย work มาก ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เสร็จแล้วหนึ่งอย่างอ่าไส้เสร็จแล้วไม่ใช่ไส้ศึกนะไส้เสร็จ
ไส้เสร็จแล้ว
แล้วเราจะทำแบบออมเล็ตหรือนี่อีกทีหนึ่งแล้วใส่น้ำมันหูต่อไข่เราสองฟองเนี่ย
แล้วก็ อ่าฮะ ทำไมเพื่อนทำไมต้องใช้ไข่เป็ดนะ
เพราะไข่เป็ดเนี่ยมันมีความแบบมันความแบบกลมกล่อมกว่าเข้าใจไหม
อ๋อ
I went to a party last Saturday night. I told you that story, it'll be alright, uh-huh.
It ain't no big thing. But I know what I like. I know what I
เอาครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ว่าอาจจะแตกต่างนิดหน่อยว่าไส้มันเยอะไปนิดนึงแต่ว่าก็มีความคล้ายๆ
อ่าฮะ
modify นิดนึงเป็นคล้ายๆกับไข่เจียวแรปมากกว่า
อ่าฮะ อ่าอะแดปอ่า
ก็น่ารับประทานอีกอย่างหนึงก็ทานกับน้ำจิ้มเหมือนกับน้ำจิ้มออกสไตล์เหมือน
ทานกับน้ำจิ้ม ก็ก็ ครับมันอ่า
ทอดมันอะไรเงี้ยนะ